นิทานพักใจเรื่อง บันไดที่ไม่ได้พาไปสูงขึ้น ในเมืองใหญ่มีชายคนหนึ่งปีนบันไดทุกวัน บันไดนั้นสูงแข็งแรงและทุกคนบอกว่า ถ้าขึ้นไปถึงข้างบนได้ชีวิตจะสำเร็จ เขาปีนทั้งที่เหนื่อย ทั้งที่มือสั่น ทั้งที่ใจเริ่มว่างเปล่า แต่ก็ยังฝืนเพราะกลัวคำว่าไม่สำเร็จ วันที่เขาถึงขั้นบนสุด เขากลับพบเพียงกำแพงสูงสี่ด้าน ไม่มีวิว ไม่มีลม ไม่มีพื้นที่ให้หายใจ เขานั่งลงตรงนั้น ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะเพิ่งรู้ว่าบันไดนี้ไม่ได้พาเขาไปในที่ที่หัวใจต้องการ เขาจึงตัดสินใจลงมา เดินออกจากกำแพง แล้วพบบันไดอีกอัน ไม่สูง ไม่สวย แต่พาเขาไปเจอทุ่งกว้างและท้องฟ้า และวันนั้นเองเขาเข้าใจว่า บางครั้งชีวิตไม่ได้ต้องการความสูง แต่ต้องการพื้นที่ให้เป็นตัวเอง ถ้าวันนี้คุณเหนื่อย ทั้งที่พยายามมาก ขอให้คุณหยุดโทษตัวเองก่อน เพราะความเหนื่อยไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณว่าคุณพยายามมานานมากแล้ว บางครั้งชีวิตไม่พาเรามาผิดทาง แต่มันพาเรามาเพื่อให้รู้ว่า ทางนี้ไม่ใช่ และการรู้ว่าอะไรไม่ใช่ ก็มีค่ามากพอๆกับการที่รู้ว่าอะไรใช่ อย่าเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นไม้บรรทัดวัดชีวิตตัวเอง เพราะแต่ละคนมีจังหวะ มีเวลา และมีบันไดของตัวเอง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหมือนถอยหลัง ขอให้รู้ไว้ว่า บางการถอยคือการพาตัวเองออกจากที่คับแคบ เพื่อจะได้หายใจอีกครั้ง คุณไม่จำเป็นต้องเก่งตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าให้ใครเห็นทุกวัน การที่คุณยังลุกขึ้นมาได้ใช้ชีวิตได้ ทั้งที่ใจยังไม่เคยพัง นั่นคือความกล้าหาญรูปแบบหนึ่งแล้ว อย่ากลัวการเริ่มใหม่ เพราะการเริ่มใหม่ไม่ได้แปลว่าเราแพ้ แต่มันแปลว่าเรากำลังซื่อสัตย์กับหัวใจมากขึ้น จำไว้นะคะว่า ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีปัญหา แต่คือชีวิตที่เราไม่ทิ้งตัวเองในวันที่มีปัญหา ถ้าวันนี้ไม่มีใครบอกคุณ ขอให้ฉันบอกแทนว่า คุณเก่งมากแล้วที่ยังอยู่ตรงนี้ และยังไม่ยอมแพ้ต่อตัวเอง ถ้าช่วงนี้ชีวิตรู้สึกหนัก ขอให้รู้ว่ามันไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่มันเป็นเพราะเราแบกมากเกินไป คืนนี้อยากให้ลองถามตัวเองเบาๆว่า เราฝืนอะไรอยู่ เรากำลังพยายามเพื่อใคร และเราลืมดูแลอะไรไปบ้าง ไม่ต้องแก้ทุกอย่างในวันนี้ แค่ยอมรับว่าเหนื่อย ก็ถือว่าใจเราพักแล้ว หลังจากนี้ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีขึ้นอีกนิด ไม่ต้องดีเพื่อใคร แต่ดีขึ้นเพื่อไม่ทิ้งตัวเอง พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ เราไม่ได้อ่อนแอ เราแค่ใช้ชีวิตเกินกำลังมานานมากแล้ว